สวัสดีค่ะ รายการ INNWhy TV ช่วง Interview กับ FWD วันนี้เรามาพูดคุยกับผู้บริหารคุณหนองสหพล พลปัถพีประธานเจ้าหน้าที่สายงานช่องทางตัวแทนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้อยครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ค่ะพี่หนองคะทาง FWD หรือว่าในส่วนของเอเจนซี่ตรงนี้เนี่ยเราจะมีการบริหารช่องทางตัวแทนในยุค New Normal นี้กันอย่างไรคะ
ต้องเรียนพี่ต้อยอย่างนี้นะครับใน
ค่ะ
New Normal หรือที่เรากำลังมีศัพท์ใหม่หรือเราเรียกว่า Next Normal นะครับในแง่ของการบริหารฝ่ายขายเนี่ยก็ต้องมีการปรับและเปลี่ยนตัวมากพอสมควรนะครับอย่างที่พี่ต้อยทราบดี Agency เนี่ยรันโดยกิจกรรมนะครับหรือที่เราเรียกกันว่ากิจกรรมนำมาถึงยอดขายซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เคยจัดมาในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
Annual Kick Off Mid Year Kick Off หรือรูปแบบการจัดงานต่างๆเนี่ยสัมมนา Annual Award ปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถจัดได้นะครับเราก็มีการปรับและเปลี่ยนรูปแบบในการจัดงานต่างๆซึ่งของ FWD เองนะครับก็จะมีการจัด Annual Award โดยเป็นการจัดผ่านออนไลน์เรียกว่ารูปแบบของงานหรือเกียรติยศที่ฝ่ายขายของ FWD จะได้รับจากการจัดงานออนไลน์เนี่ยทำให้ผู้ได้รับรางวัลต่างๆได้รับการเชิดชูได้รับเกียรติยศต่างๆเหมือนกับการจัดในอดีตที่ผ่านมา FWD เองได้มีการปรับตัวมากพอสมควรก็คืออย่างที่เรียกว่าฝ่ายขายนะครับหรือที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยเปรียบเสมือนนะครับ partner หรือลูกค้าของบริษัทการที่จะดูแลเรื่องความสัมพันธ์หรือรักษาความสัมพันธ์ระหว่าง partner กับลูกค้าถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับซึ่ง FWD เองเราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้เน้นก็คือเรื่องของการสื่อสารครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือเรียกเนื้อหาในการสื่อสารเองก็ต้องมีการพัฒนาให้เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารจากท่าน CEO CDO CAO หรือรวมไปถึงการสื่อสารในเรื่องของแบบประกันนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจครับให้กับ partner ก็คือตัวแทนของเราได้มีความเชื่อมั่นสามารถที่จะปรับตัวปรับและเปลี่ยนตัวไปกับสถานการณ์ New Normal ที่เกิดขึ้นได้ครับ
ช่องทางตัวแทนหรือมีทิศทางการสนับสนุนการทำงานอย่างไรบ้างคะ
เรามีทิศทางที่ชัดเจนมากๆนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการฝึกอบรมเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวแทนในการที่จะนำเสนอสินค้าให้กับลูกค้าโดยเรามีการพัฒนาหลักสูตรต่างๆขึ้นมากมายให้ทั้งกับทั้งระดับตัวแทนและผู้บริหารนะครับผ่านในรูปแบบออนไลน์
อืม
e-learning ต่างๆที่ตัวแทนสามารถที่จะดูได้ตลอด7วัน24ชั่วโมงนะเช่นเดียวกันครับในเรื่องของการนำเสนอให้กับลูกค้าผ่านการรักษาระยะห่างบริษัทได้มีการพัฒนาผ่านโปรแกรมเราเรียกว่า
อืม
FWD Connect โปรแกรมที่สามารถเปิดการขายจนกระทั่งปิดการขายผ่านออนไลน์ได้ภายใต้ข้ กฎข้อระเบียบบังคับใหม่คปภ.อนุมัติมานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวแทนเองก็ได้รับความสะดวกลูกค้าเองก็ได้รับความสบายใจที่รักษาระยะห่างต่างๆนะครับรวมไปถึงการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อให้คุ้มครองโรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับภายใต้ชื่อ CI Future Cover หมดห่วงครับเป็นสินค้าตัวใหม่ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแล้วเราก็มีการทำโฆษณาใหม่นะครับออกมาสนับสนุนการขายโดยการนำภาษา4ภาคครับมาเป็นคีย์ในการที่จะสื่อสารให้กับคนไทยทั่วประเทศได้เข้าถึงโฆษณาตัวนี้มากขึ้นซึ่งเราก็หวังว่าสินค้าตัวนี้นะครับจะเป็นสินค้าที่น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากคนไทยทุกคนครับ
มาดูในส่วนของหัวใจอีกหัวใจหนึ่งของการขายของตัวแทนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ FWD ในระบบสู้ตลาดได้ไหมยังไงคะ
ต้องเรียนอีกว่าสินค้าภายใต้ shelf ของ FWD ที่มีอยู่นะครับ มีความค่อนข้างหลากหลายนะครับโดยที่ทางบริษัทเองมีการเรียกว่าพิจารณาให้เหมาะสมทั้งไลฟ์สไตล์และ life stage คือเหมาะสมทั้งในเรื่องของลักษณะของการใช้ชีวิตแล้วก็วัฏจักรของชีวิตหรือขั้นลึกเรียกว่าการเติบโตในแต่ละขั้นตอนของชีวิตนะครับเพราะว่าอย่าง life stage แต่ละคนก็จะคล้ายๆก็คือตั้งแต่เกิดเข้าเรียนจบการศึกษา ทำงานเริ่มทำงานใช่ไหมครับแต่งงานเสร็จมีครอบครัวแล้วก็เกษียณแต่ไลฟ์สไตล์จริงๆต้องบอกว่าณปัจจุบันไลฟ์สไตล์จากปัจจุบันเทียบกับในอดีตก็ต่างกันหรือแต่ละคนก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันซึ่ง
อือฮึ อ่า
ผลิตภัณฑ์ของเราเองเนี่ยก็พยายามพัฒนาให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และ life stage มากขึ้นนะครับรวมไปถึงโรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นครับอย่างในอดีตเนี่ยสิ่งที่เรารับรู้มาก็คือหลายๆบริษัทจะมีการออกคุ้มครอง 40 โรค 50 โรคแต่พอโรคใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยกลับกลายเป็นข้อยกเว้นในกรมธรรม์ซึ่งเหล่านี้นะครับบางทีเป็นอะไรที่ค่อนข้างสร้างความกังวลให้กับลูกค้าเองหรือในแง่ของคปภ.หรือบริษัทเองก็ค่อนข้างกังวลนะครับบริษัทเองก็เลยเห็นข้อนี้แหละครับแล้วก็พยายามเรียกว่ากำจัดจุดอ่อนนะครับด้วยการออกสินค้าใหม่ที่เราเรียกกันว่า
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
CI Future Cover หมดห่วงออกมาซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความคุ้มครองไม่ว่าโรคใหม่ที่เกิดขึ้นจะเป็นเช่นไรนะครับขอให้ลักษณะของการเคลมเนี่ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขเราจ่ายสินไหมทันที
ค่ะ ให้พี่หนองฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะว่าตัวผลิตภัณฑ์และก็ภาพรวมของ FWD วันนี้เนี่ยจะทำไปสู่ความสำเร็จของตัวแทนอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า FWD เองมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับในการที่จะพัฒนาสินค้าให้มีความหลากหลายแล้วก็เหมาะสมกับลูกค้าอย่างที่ผมเรียนนะครับให้เหมาะสมทั้งไลฟ์สไตล์และ life stage รวมไปถึงพยายามและพัฒนาระบบการขายต่างๆหรือข้อเสนอการขายต่างๆด้วยภาษาง่ายๆนะครับให้ลูกค้าได้สามารถเข้าใจมากขึ้นตัวแทนเองก็สามารถที่จะมั่นใจในการขายอธิบายกับลูกค้าได้ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะเปลี่ยนมุมมองลูกค้าที่มีต่อประกันชีวิตครับ
อือฮึ ทำไมถึงจะต้องทำให้ทุกคนอยากมาเป็นตัวแทน FWD คะ
ต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับ ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารตั้งแต่ท่าน CEO นะครับรวมถึงผู้บริหารของ FD ทุกท่านนะครับ มีความตั้งใจอย่างมากเลยนะครับที่อยากจะเติบโต ในส่วนของ เอเจนซี่ของ FWD แล้วรวมไปถึงผลประโยชน์ต่างๆที่เรามีให้กับตัวแทนเนี่ยนอกจากเราจะเติบโตแล้วเนี่ยเรายังส่งเสริมในเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนไปกับ FWD ด้วยครับ
ค่ะก็ขอบคุณพี่หนองมากนะคะที่เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการทำงานช่องทางตัวแทนในระยะนี้นะคะโอกาสหน้ายังไงเนี่ยเรามาพูดคุยกันใหม่ผ่านรายการนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณครับ